สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะ สูตรเจ็ดเจ็ด มีสี่หาง เข้าสองสูตรเด้อสูตรเจ็ดเจ็ดน่ะนะงวดนี้จะมาลงให้อีกสูตรที่สอง งวดที่แรกหันงวดแรกก็เข่าพี่น้องเข่าอัน เข้าเจ็ดเจ็ดงวดนี้ก็เข้าเจ็ดเจ็ดอีกสองสูตรชนกัน เด่นให้ที่หนึ่งที่ศูนย์กับหนึ่งนะ สามตัว สามตัวตัว ว่าได้มีหลายหางเด้อพี่น้อง ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์สี่ เก้า ศูนย์สี่ศูนย์ สองตัว สามเก้า สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์แค่นี้พี่น้อง เลขสูตรนี่ที่ว่าเขาชนกัน ชนกันที่เจ็ดเจ็ดตัวนี้เด้อ ชนกันที่เจ็ดเจ็ดสูตรนี่ สองตัวบนล่างสี่หาง สามตัวตรงโต๊ด สี่หาง อันนี้บ่มาแต่ว่าเจ็ดเจ็ดมาเด้อพี่น้อง หวยเป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด่นที่ เด่นที่ศูนย์ หนึ่งไม่มา ตัวนี้เด่นมาเบิดเลยตัวนี้ เอาลองเบิ้งพี่น้อง สี่หางอันนี้ก็สี่หาง สูตรมาอย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อมาตามสูตรที่กันเด้ออันนี้ก็ได้ สูตรซ้นกันที่เจ็ดเจ็ดนี่นะ แนวทางนะคะย้ำเสมอว่าแนวทางถึงจะเข้าทุกงวดก็เป็นแนวทางเหมือนเดิมเด้อท่านผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจ้า อันนี้คือลงแนวทางให้ชมเด้อพี่น้องเด้อ ทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง ที่สามสิบลาวพัฒนา สามสิบตุลาลงยาวันที่ยี่สิบแปดเนาะยี่สิบเก้าไม่มีก็สามสิบแล้วพี่น้องเด่นที่ศูนย์กับหนึ่งสามตัวโต๊ด ศูนย์สามเก้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์ มันมันมักมามันมักมาแบบแปลกๆเลยเลขลาวอ่ะ มักมาหามาเบิ้ลมาตองพี่น้องมันบ่แน่นอนเลขเขาบ่มักหั่นล่ะมันมา เนี่ย มาเจ็ดเจ็ดเอา งวดก่อนก็สามสามล่างเห็นบ่งวดนี้ก็มาเจ็ดเจ็ดบุญมันบ่แน่นอนนี่เลขน่ะเห็นมาเลขบ่งามก็อย่าว่ามันบ่มาเด้อพี่น้อง มันสิมักมาเลขบ่งามหั่นล่ะ อืม แคปหน้าจอได้เลยค่ะ สูตรเลขสี่หางเข่าเจ็ดเจ็ด เงือดบ่ นั่นแหละ ยังจะมีอีกจะลงให้อีกอยู่พี่น้อง สูตรสองตัวก็มีสูตรสามตัวก็มี ขอเวลาแค่แปดนาทีนะ เอฟ ซี ไม่ได้ลงเยอะลงยาวเลยลงแปดนาทีก็เศร้าเลยพี่น้อง ขอเวลาแค่แปดนาที สี่หาง นี่แหละสี่หางนี่แหละ กันไว้ อืม เอาว่าบาทนี่ <laughs> ลาวพัฒนาอ๋อจบคลิปไปแค่นี้แหละจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่หวยลาวพัฒนา ที่สามสิบตุลา สามสิบเดือนนี้มีมีจักมือ เดือนนี้มีสามสิบเอ็ด โอ้ไปตรงกันอีกแล้วพี่น้องตรงกับเลขใหญ่อีกแล้ววันที่หนึ่ง ตรงกับเลขไงวันศุกร์อีกวันที่หนึ่ง สามสิบแล้วก็สามเอ็ดแล้วก็ที่หนึ่งเอ้าตรงกันอีกงวดเนี่ยเอาจบคลิปไปแค่นี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อกล่องก็โกโก้เก๊ะๆอยู่ สวัสดีค่ะ